อ่า ก็กำลังเริ่ม เริ่มแห้งแล้วครับ กำลังเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าสิ <laughs> สิรอดบ่ คันรอดก็ถือว่าดีครับ มาเบิ่งครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เป็นจั่งใด ไคกว่าว่างหั้นบ่ ให้เพิ่นกกไว้ครับ ดีกว่าเราเอาไว้แบบนั้น อุณหภูมิมันต่างกันครับ ถ้าเอาไว้แบบนั้นโอกาสบ่รอดสูงครับ แบบนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับ กับบ่าวไก่ มื้อนี้มาแบบมืดๆครับ ส่องไฟให้เบิ่งครับ พอดีกำลังสินึ่งข้าวมาแต่ไร่อ้อยครับ กำลังสินึ่งข้าวก็เลยว่า วั่งเช้าไก่น่ะฟัก ไก่แม่หนึ่งน่ะฟัก สิบหน่วยได้สี่โต ได้หกโตครับ เหลือสี่ไข่ พอดีสิมานึ่งข้าวก็เลยว่าต้มไข่ก่อนนะว่าซั้น ไข่ที่มันบ่มีเชื้อครับ พอดีเอาไฟมาส่องเบิ่ง มีสองหน่วยครับ ที่มันบ่มีเชื้อครับ แต่ว่าอีกหน่วยหนึ่งนี่ หน่วยนี้น่าจะมีเชื้อครับ แต่ว่ามันบ่ฟัก เพราะว่ามัน มันเป็นดำดำ เราส่องไฟเข้าไปเป็นดำดำมืดมืดครับ แต่ว่าอีกหน่วยหนึ่งพอดีเอามาเบิ่งครับ เอามาส่องเบิ่งญ้อนว่าอยากรู้ว่ามันมีเชื้อบ่มี นี่ครับ พอดีสิเอามาต้มครับ ก็เลยเอาออกมาเบิ่งว่ามันจั่งใดมีเชื้อบ่ บัดเอามาออกมาพั้นบ่แม่น มันร้องจี๊บจี๊บ กำลังเจาะไข่ออกมาครับ ก็เลยแม่ก็เอาออกแล้ว คันเอาไปไว้ตอนนี้ก็น่าจะบ่รอด หรือว่าเอาไว้จั่งซี้สิรอดบ่ก็ ก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าบ่าวไก่ก็ลอง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ คือเอาไปให้แม่ตอนนี้ก็คือ คือสิบ่กกแล้วล่ะครับ คือสิบ่แมบให้แล้ว ก็เลยลองตุ้มผ้าเบิ่งก่อนครับว่าจะรอดบ่ คันเราต้มก็สิจั่งใดเสียดาย แต่ว่าอันนี้เราเอาผ้าตุ้มไว้ก่อนครับ นี่ครับ ร้องอีบอีบ นี่ สิรอดบ่ นี่ครับ อ่า ก็กำลังเริ่ม เริ่มแห้งแล้วครับ กำลังเริ่มแห้งแล้ว แต่ว่าสิ <laughs> สิรอดบ่ คันรอดก็ถือว่าดีครับ โอ้ย ลองเอาไว้ครับ ว่าสิรอดบ่เด้อครับพี่น้อง ต้องท่าเบิ่ง เหลือแต่สิเอามาต้มนี่ นี่หมู่ เหลือสี่ฟองครับนี่ อันนี้เพิ่นออก ออกมา หาผ้าบ่ได้ก็ <laughs> ผ้าเลาะนี่แหล้วใส่เอาครับ แต่ว่าร้องกิ๊บกิ๊บอยู่ครับ ตุ้มผ้าไว้ก่อนครับ เผื่อรอด ขาสั่นครับ ตุ้มผ้าก่อนครับ ร้อง เดี๋ยวรออีกเบิ่งจักชั่วโมงครับ ว่าสิรอดบ่ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ตามเบิ่งครับ มาเบิ่งครับ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เป็นจั่งใด ไคกว่าว่างหั้นบ่ ถือว่าขยับอยู่ครับ เดี๋ยวเราสิเอาไปให้แม่เพิ่นกกครับ เพราะว่าเอาไว้แบบนี้บ่ได้ดอกครับ เอาไว้แบบนี้น่าจะบ่รอดเลย เอาไปไว้ให้แม่กกก็ยังสิ ยังดีกว่าเอาไว้แบบนี้ครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับ แม่เพิ่นครับ แต่ว่าพวกที่ฟักก่อนน่ะ อยู่ในหั้นหกตัวครับ นี่ก็เลยลองเอามาให้เพิ่นกกไว้ครับ ดีกว่าเราเอาไว้แบบนั้น อุณหภูมิมันต่างกันครับ ถ้าเอาไว้แบบนั้นโอกาสบ่รอดสูงครับ แบบนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบครับ เดี๋ยวเรามาตามเบิ่งคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ รอเบิ่งครับ เดี๋ยวบ่าวไก่สิถ่ายให้เบิ่งครับว่าจะรอดบ่ตัวนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ